โอเค วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ จอห์น คอนเนอร์ ใน ไอ ดี หลักนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ผมก็จะรีบเล่นเลย ก็จะเล่น พี วี พี เหมือนกับ ไอ ดี รองนะครับ อุ้ย สุ่มอีกกล่องหนึ่งครับ ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ มา ผมจะไปเริ่มเล่นละ ตอนนี้ผมน่าจะอยู่เพชรหนึ่งนะ เฮ้ย เรามาดูระยะห่างกับเพชรสองดีกว่าว่าห่างกันกี่คะแนน อืม มีคนมาตีแพ้ด้วย ผมอยากดูมากเลย เดี๋ยวผมขอดูทีมนี้ก่อนนะครับ นานๆทีผมจะเห็นแบบว่าทีมคนอื่นมาตีทีมผมแล้วแพ้นะ ไม่เหมือนไอดีรองเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าทีมป้องกันไอดีหลักผมมันมีช่องโหว่เยอะมากเลย ผมเอาไอดีรองไปสู้นะ รู้สึกว่าสู้ได้นานขึ้นนะ ผมกำลังหาข้อบกพร่องของไอดีรองอยู่ว่า มันอยู่จุดไหนเนี่ย อื้อหือ เอลลี่บินนะครับ เนี่ย สตัน สตัน อ๋อ ผมรู้สึกว่าบางช่วง ไอ ดี หลักผมมันรู้สึกไม่เหมือนกันนะ เล่นรอบแรกรอบสองเนี่ย ตอนผมเอา ไอ ดี รองไปตีดูนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสที่มันจะออกละกันนะ ผมคิดว่า ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะ การเล่นแต่ละด่านเลยไม่เหมือนกัน ให้การเล่นแต่ละครั้งเลยไม่เหมือนกัน เนี่ย ไอ ดี ไอ ดี หลักผมก็ค่อนข้างคูลดาวน์เร็วอยู่นะ ผมรู้สึกเล่นแตกต่างกันมากจากไอกับ ไอ ดี รองเนี่ย เอาสิ ลำนำสองตัวเลยนะ คือตอนนี้ผมใส่ปืน เอ่อ ให้เอลลี่บินนะครับ เอลลี่ดิ มันชื่อ น่าจะชื่อเอลลี่ไหม ผมมัวแต่พูดเอลลี่ เอลลี่ เนี่ยครับ ยืนโคตรไกล ผมบอกเลย เนี่ย ช่วงบัฟเนี่ย เพิ่มระยะยืนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตีป้อมเบาๆ ผมเอามาลำนำเล่นเฉยๆแหละ รอนานเหมือนเดิมครับ โอเค ก็ต้องรออีก <laughs> ไอดีหลักผมตอนนี้ก็ยืนเพชรหนึ่งได้ละ อาจจะไม่ต้องกังวลเหมือน ไอดีรองแล้ว มาผมจะมาเล่นเอลลี่บินไปด้วย เฮ้ย ลิ้นพันกัน ผมจะมาเล่น เอ่อ เอลลี่บินไปด้วยนะครับ ซึ่งเกียร์ที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนเล่นลืมให้ดู เนี่ย ก็จะเป็นเบเนสไนเปอร์ พลังโจมตีกายก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า อุ้ยรองเท้าผมลืม อืม ลืมเปลี่ยนค่าให้มันถึงเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้มีอยู่หกสิบ อืม เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน ส่วนช่องท้ายก็จะเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะครับ อันนี้ผมเน้นหลักๆก็คือเอามาลำนำนะครับ สองตัวเจ็ดวิ มา มาดูกัน มาลองดูทีมนี้ครับ ทีมนี้อาจจะแข็งแข็งหน่อยนะ มา ปึ๊บ ปล่อยไป ปล่อยไป เดี๋ยวผมกดยกเลิกคูณสอง ทุกคนมาดูเอลลี่บินนะครับ <laughs> ลำนำโดนเขาหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้ เอ้า เมื่อกี้เหมือนจะใช้ skill อยู่นะ ตัวอยู่ด้านหน้าเนี่ย โอ้โห โดนหมากรุกสอย อันนี้เนี่ย ดีนะยังมีตายฟื้นอยู่เนี่ย ลำนำเข้าไปสิ นี่มาแล้วมา เอ้า บัฟ นึกว่าจะใช้ skill ลำนำ เนี่ย ใช้ไปแล้วหนึ่งครั้ง ผมว่าศัตรูต้องมาอยู่หน้าป้อมผมหนึ่งตัวแน่นอน ใช่ไหม อุ้ย ลืมกด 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 นี่ นี่ ลำนำไป ติดตัวไหนบ้างเนี่ย เนี่ย จังหวะนี้ยืนไกลมาก หมากรุกน่าจะตีไม่ถึงนะ จังหวะอัดหน้าป้อมเนี่ย น่าจะยืนไม่ได้ด้วย ก็ ประมาณนี้ครับ ผมก็ รู้สึกว่า ตีป้อมไม่ค่อยแรงนะ เป็นสายไหวพริบด้วยแหละ โอ้ ไม่เอา เอาก็เอาทีมนี้ ผมไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะ แต่ ผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้เมอรี่บินก็ลำนำเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นแปดวิ เกียร์ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อยากลองเล่นดูเฉยๆนะครับ แพ้บ้างก็ไม่เป็นไร ตาเนี้ย เสียดายเทนกะไม่ไม่ข้ามหลังเหมือนเดือนที่แล้วละ ใช้ไปหมดเลย skill หยอดไปหนึ่งที โอ้โห สล็อต ทุกคนเห็นสล็อต stun ไหมครับเมื่อกี้ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสล็อตนี่คือแบบ รู้สึกเล่น รู้สึกเก่งขึ้นอ่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งอยู่แบบว่าคนเขาเริ่มไม่ค่อยใช้สล็อตแล้ว มันเป็นช่วง combo หยุดห้าวินาที แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยผมเริ่มเห็น คนเขาใช้ติดทีมกันโคตรเยอะ อ่ะแพ้ เนี่ยครับ คือสล็อตเนี่ยคือ stun มาถึงเมกุมินเลย ระยะยืนเมกุมินโคตรไกลนะ แต่สล็อตก็ stun มาถึงได้ เดือนหน้าครับ ใครที่ต้องการอยากจะเปิดหาสล็อตเตรียม ruby และก็ตั๋วกาชาไว้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็น ตู้ที่รวมธาตุมืดมา เปอร์เซ็นต์ มันจะ drop เท่ากันนะทุกคน ผมก็คิดว่าออกยากอยู่ดีนะ โอเคครับ สำหรับ ไอ ดี หลักก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไอ ดี หลัก <laughs> เพราะว่าผมก็ค่อนข้างเล่นไปเยอะละ แล้วก็คอนเทนต์เกี่ยวกับ ไอ ดี หลัก ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พี ร้อยครับ เดี๋ยวนะ ก่อนไปผมให้ทุกคนดูก่อน เนี่ยครับ ผมจะทำ พี ร้อย สามตัวเนี่ย เนี่ย เมกูมินตัวต่อไป ผมบอกเลยธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟ อืม สี่ตัวแล้ว อ่า สี่สิบเอ็ดตัว อืม สี่สิบเอ็ดตัวแล้วครับ น่าจะเหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้มั้ง อันนั้น เฮ้ย ไม่สิ หรือว่าใช่ป่ะ สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบแปด ก็จะเป็น หกสิบเก้า ไม่ใช่เหรอ เออ หกสิบเก้า ครับ เดี๋ยวประมาณ สามสิบเอ็ด อืม เดี๋ยวประมาณ สามสิบเอ็ด ครับ พีร้อยแม็กแน่นอน เก้าดาวแม็กด้วย บอกเลย โอเคครับ สำหรับ ไอ ดี หลักก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ